สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมจะเป็นการแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมเพื่อที่ให้รู้จักและเข้าใจระบบของเกมนี้มากขึ้นนะครับ เพื่อจะเล่นได้อย่างสนุกนะครับผมแล้วก็เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ วิธีการนะครับในการพัฒนาเมืองพัฒนาขุนพลนั่นเองนะครับผม เอาละครับวันนี้ครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการยึดทรัพยากรเลเวลสิบในซีซั่นหนึ่งนะครับผมว่าการยึดทรัพยากรเลเวลสิบเนี่ยนะครับเรา ก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเลเวลที่สูงที่สุดนะครับในบรรดาทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ในแผนที่นะครับผมแต่แน่นอนครับก็มีความยากที่สุดด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นที่ต้องทำความเข้าใจนะครับกับทรัพยากรเลเวลสิบก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้วางแผนนะครับแล้วก็เข้ายึดนะครับ นะครับสิ่งที่ควรรู้ครับในการยึดทรัพยากรเลเวลหกขึ้นไปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะนะครับผมเผื่อใครที่ เข้ามาทีหลังนะครับก็จะได้รับรู้และเข้าใจด้วยนะครับผมก็ประกอบไปด้วยทัพในทรัพยากรเลเวลหกถึงเก้าเนี่ยนะครับจะมีสองทัพส่วนเลเวลสิบเนี่ยนะครับที่มีความยากสูงสุดเนี่ยนะครับจะมีสามทัพแล้ว สามทัพเนี่ยนะครับตัวละครทั้งสามทัพเป็นตัวละครส้มห้าดาวหมดทุกตัว นะครับเพราะนั้นเนี่ยความยากถือว่าสูงมากๆนะครับผมรูปแบบการเจอทัพนะครับจะหมุนเวียนกันอย่างมีรูปแบบที่แน่นอนและทัพในทรัพยากรเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเวลาเที่ยงคืนของเกมนะครับหรือสี่ทุ่มเวลาไทยนั่นเอง นะครับผมเอาละครับแล้วข้อควรคำนึงครับในการยึดทรัพยากรเลเวลสิบเนี่ย นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าด้วยความยากของมันเนี่ยนะครับจะทำให้ทัพแค่ไม่กี่แบบครับที่สามารถที่จะยึดทรัพยากรเลเวลสิบได้แบบทัพเดียวทะลุนะ นะครับผม นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเนี่ยนะครับดวงมีไหมนะครับดวงมีไหมแล้วก็ นอกเหนือจากดวงแล้วเนี่ยนะครับผมก็เป็นเรื่องของการจัด skill วางตำแหน่งนะครับผมให้เหมาะสมกับการ เข้าไปต่อสู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าทัพเดียวไม่ทะลุเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทัพที่สองนะครับผมบางทีหลายคนเนี่ยก็ใช้วิธีการเอาสองทัพนะครับเข้าต่อกันไปเลยแบบนั้นก็ได้นะครับผมก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมเนาะนะครับ เอาล่ะ นะครับแล้วทัพที่สิบเอ่อเลเวลสิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วยมีเกียงอุยเตงงายเทียเผาเบ้งเฮกเตียวหุยจิวยี่ไทสุจู้ซุนซ่างเซียงแล้วก็วนกลับมาที่เกียงอุย นะครับผมอันนี้คือรูปแบบการเวียนของทรัพยากรเลเวลสิบนะครับในซีซั่นหนึ่ง นะครับผมเอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่า วิธีการจัดทัพนะครับเพื่อยึดทรัพยากรเลเวลสิบอันนี้ผมจะแนะนำนะครับ สำหรับ แร่นะครับที่เราเจออันแรกนะครับก็คือเกียงอุย อ่าเนี่ยแหละครับเพราะถ้าจากเกียงอุยนะครับก็จะไปเจอเตงงายนะครับแล้วก็มาที่เทียเผา นะครับผมก็มาเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับทัพเนี้ยนะครับมี skill รวมวีรบุรุษนะครับเกียงอุยเป็นขุนพลหลักนะครับแล้วก็เป็น skill combo ล้วน นะครับเป็น skill combo ล้วนเนี่ย ถ้าใคร นะครับเเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่แข็งพอเนี่ยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะตายได้นะครับเพราะว่าเป็น combo ทั้งทั้งสอง skill นะครับแล้วก็มีตารับอันตรายของเกียงอุยเองนะครับที่ จะมี heal ให้กับตัวเองด้วย นะครับอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับเพื่อที่จะจัดนะครับให้เหมาะสมนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทัพที่สองเนี่ยนะครับทัพนี้นะครับถ้าเป็นสายกายภาพถือว่าสู้ได้ไม่ยาก นะครับค่อนข้างบางนะครับทั้งสามตัว นะครับถือว่าค่อนข้างบางนะครับก็สามารถที่จะสู้ได้นะครับอาจจะโดน stun นะครับจาก skill ซ่อนคนหลอกล่อ แต่ก็ไม่ได้ หนักหนาเท่าไหร่นะครับผมนะครับแล้วก็สุดท้ายคือทัพนี้ นะครับผมก็จะเป็นเทียเภาเป็นหลักนะครับผม ที่หนักหนาก็คือตัวบังเต็กเนี่ยนะครับมีทั้งแบกศึกทั้งถล่มทั้งแผนแผนหลอกทหารนะครับโอ้ damage ตัวนี้แรง นะครับผมตัวนี้เป็น support แต่ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับผมก็ ถ้าเราสามารถที่จะฆ่าเทียเภาได้ไวนะครับก็จะทำให้เรานะครับสามารถชนะได้โดยง่ายนั่นเองนะครับผมจะสังเกตว่าผมเลือกมาเนี่ยมีทัพที่เป็นขุนพลหลักอยู่หน้าหมดเลยนะครับมันจะเป็นเกียงอุ้ยเต้งง่ายแล้วก็เทียเภานะครับวิธีการจัดทัพนะครับก็คือจัดให้แท้งเนี่ยอยู่ตรงกลาง นะครับผมมาคอยชน ตัวตรงกลางนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยนะครับมีหน้าที่เคลียร์ตัวขุนพลหลักของเขาให้ไวที่สุด นะครับทัพเนี้ยนะครับพอเกียงอุยตายนะครับจะเหลือเล่งทองเตียวครับนะครับทัพสองเนี่ยนะครับต้องเคลียร์ทั้งหมด นะครับจะตายหมดเลยนะฮะ นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือทัพนี้นะครับก็จะเคลียร์เทียเภาจนตายนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือทัพนะครับสำหรับ ทรัพยากรนะครับเลเวลสิบนะครับในทัพแรกนะครับต่อไปอันที่สองครับที่ผมแนะนำก็คือมีเต็งง่ายเทียเภาแล้วก็เบงเฮกนะครับอันนี้เป็นทัพที่สองนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็อย่างที่ทราบไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็บอกเลยว่าทัพเนี้ยนะครับถือว่าบางนะครับก็ สู้ได้ไม่ยากนะครับ ทัพที่สองเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับต้องรีบเคลียร์เทียเภาให้เสร็จนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะมาชนกับทัพนี้ นะครับซึ่งทัพนี้เนี่ยนะครับมีฮิลนะครับผมก็เช่นเนี่ยกองไฟไหลวันบ่อสุราป่าเนื้อถุงแพรเขียวนะครับ นะครับฮิลตั้งสาม skill นะครับผมอ่าแล้วก็ตัว ตัวของฮัวโตเนี่ยก็มีอิจฉาเสน่ห์ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับสำหรับทีมที่ไม่มีล้าง debuff นะครับมันก็จะ heal ตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอ่อ เขาเรียกไงหาตัวล้าง buff มาหน่อยก็ดีนะครับถ้าจะเจอทัพนี้ นะครับถ้าจะเจอทัพนี้นะครับผมนะครับ โอเคอันนี้ก็น่าจะพอพอได้นะครับพอเข้าใจเนาะ นะครับผมอะไรอีกทัพหนึ่งนะครับอีกประเภทหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็จะเป็น อ้าว อันนี้ครับ <laughs> ขออภัยครับเมื่อกี้ ย้อนกลับไปเดิมนะครับ อันนี้ครับจะเป็นจิวยี่ไทสุจู้แล้วก็ซุนซั่งเซียง นะครับผมอันนี้จัดทัพเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกันเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมอันนี้จะมีความยากมากกว่าเมื่อกี้นิดนึง เอ้ยไม่ใช่สิพอสมควรพอสมควรเลยนะนะครับผมเริ่มต้นจากอันเนี้ยอันนี้ไม่ยากพูดตามตรงนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับผมเราสามารถที่จะตีทะลุนะครับผมจนชนจิวยี่ได้นะครับซุนเซ็กเนี่ยนะครับถ้ามีตัดฮิลสักหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ ฆ่าได้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็จิวยี่นี่ก็ตายง่ายนะครับผมค่อนข้างบาง นะครับผม ต่อไปครับมาที่ทัพนี้ครับ นะครับทัพเนี้ยนะครับผมก็ จะมี skill ของกุยแกนะครับสนับสนุนพิสดารเนี่ยนะครับจะต้าน active ในขณะที่ตัวไทสุจู้เนี่ย skill คล่องรวดเร็วของเขาเนี่ยนะครับเป็น skill ที่เสริม combo แล้วก็ทำให้ ศัตรูที่โดนโจมตีนะครับจะไม่สามารถตีปกติได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อย่าเอาตัวนะครับที่เป็น ตัว damage นะครับที่เป็นเป็นตัว combo นะมายืนตรงนี้นะครับผมก็เลยจัดให้แท้งอยู่ตรงนี้แทนนะครับผมเพื่อที่จะมารับ skill นะครับตรงนี้นะครับแท้งต้องอยู่จนจบ ตรงนี้นะครับแล้วถึงค่อยมาชนตรงนี้ แล้วค่อยตายก็ไม่เป็นไร <laughs> นะฮะนะครับแต่อันนี้คือยากมากนะครับยากมากนะครับผมแล้วก็ ด้วยตัวซุนซ่างเซียงเนี่ยนะครับมีทั้งถล่มนะครับมีทั้งเสี่ยงทายนะครับผมแล้วก็ มี skill ช่วยทำชั่วของตั๋งโต๊ะ นะครับผมแล้วตั๋งโต๊ะก็มีแผนเจ็บตัวนะครับที่จะดูดตีนะครับให้กับทุกคนนะครับผมตัวอีกิมก็มีทำศึกเลี้ยงศึกที่จะทำให้ซุนซ่างเซียงมี heal แล้วก็ทำให้ตัวสองตัวหน้านี้ถึกมากขึ้นด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าทัพเนี้ยถือว่าสู้ยากนะ ถือว่าสู้ยากนะครับถ้า damage ไม่จัดพอเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากนะครับผม อ่า นะครับแล้วก็ทัพที่สู้ยากในเลเวลสิบเนี่ยจะมีอยู่สองทัพเนี้ย นะครับผมก็คือทัพเดียวหุยกับทัพซุนซ่างเซียงเมื่อกี้ผมอธิบายซุนซ่างเซียงไปแล้วนะครับผม ใครเป็นสายเวทนะครับ ห้ามเจอทัพนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับด้วย skill ช่วยทำชั่วเนี่ยนะครับจะกดพลังเวทนะครับให้ทั้งทีมนะครับแล้วก็เสริมตัว damage กายภาพนะครับ ในส่วนทีมเนี้ยทีมนี้คือ anti combo นะครับ anti combo อย่างแรงเลยครับทั้ง skill หอมสวรรค์นะครับผมที่จะหลบ skill combo นะครับผมมีบุกเดี่ยวพันลี้นะครับที่ห้ามโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็มีอะไรกันบุกเดี่ยวพญานี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม แต่หลักๆเลยที่น่ากลัวก็คือ skill หอมสวรรค์ของเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยแหละที่ทำให้ทัพเนี้ยนะครับกลายเป็นทัพที่ถึกนะครับถึกมากๆครับใครเล่นสาย combo นี่ห้ามมาชนทัพนี้เด็ดขาดนะครับไม่มีทางตีทะลุไปถึงเตียวหุย นะครับค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับผมก็ สำหรับ ทรัพยากรเลเวลสิบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่ ชอบนะครับก็กดไลค์กันได้นะครับผมแล้วก็ฝากแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ